แล้วในส่วนของการไต่สวนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ที่รู้สึกแบบอันเนี้ยโป๊ะแตกอันใหญ่เลยเนี่ยอันไหนบ้างคะคุณหมอ
มันเยอะมากเนาะ
เล่าสิ เล่าสิ
เอาแค่จำนวนคนที่อยู่ในรถที่มาโรงพยาบาลตำรวจก็ไม่ตรงกันแล้ว
ไม่ตรงกัน อย่างที่ผมบอกว่าขั้นตอนการจากรถพยาบาลไปที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ค่ะ
คนหนึ่งก็บอกผมไม่อยากระบุตัวเลขแล้วกันนะ
ค่ะค่ะค่ะ
คนหนึ่งบอกเท่านี้คนมีใครบ้าง
ค่ะ
อีกวันหนึ่งอีกชุดหนึ่งมาก็บอกเท่านี้คนมันคนไม่ตรงกัน
ทักษิณนั่งหรือนอนมาก็ยังไม่ตรงกันเลย
จริงป่ะ
คือมัน
แล้วเขาไม่เตรียมกันก่อนเหรอคะเรื่องแค่นี้
พอดีข้ามวัน โชคร้ายคือข้ามวัน
อ่า
คือวันเดียวกันเนี่ยอาจจะให้การตรงกันแต่พอข้ามวันให้การไม่ตรงกัน
มันคนละชุดเอง
คนละวันกัน
อ๋อเหรอ
ใช่มันคนละชุดก็เห็นใจเหมือนกันเวลาซ้อมอาจจะซ้อมเฉพาะชุดนี้อีกชุดหนึ่งไม่ได้ซ้อมแต่มันเรื่องของคนเดียวกันเองไอ้ชุดนี้ก็ตอบของตัวเองไป
ค่ะ ค่ะ
อีกชุดหนึ่งก็ตอบไม่ตรงกัน
อ๋อ ค่ะแล้ว
ทักษิณเปลี่ยนชุดด้วย
ฮะ
ชุดคนละสี
อ๋อตอบเรื่องเสื้อผ้าที่ใส่ไปไม่เหมือนกันอีกป๊าด